สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างสันตินะครับเช่นเดิมนะครับ วันนี้เป็นอาการนะครับ iPhone12 ทีเนี้ยทำไมผมต้องมาทำคลิปนะครับคือพอดีว่า iPhone12 เนี่ยตอนนี้เริ่มหมดประกันแล้วนะครับอย่างเครื่องนี้ ลูกค้าแจ้งว่าเพิ่งหมดประกันได้ไม่ถึงอาทิตย์เองนะครับ ส่วนอาการเนี่ย มันจะเป็นเหมือน iPhone 11 ที่ผมลงคลิปไปแล้วลูกค้าได้โทรมาถามไถ่อาการเสียกันเยอะมากนะครับก็คืออาการลำโพงบนไม่ดังนะครับ แต่ทีเนี้ย อาการลำโพงบนไม่ดังเนี่ยมันจะมี2อย่างนะครับผมจะบอกลูกค้าเสมอและจะบอกทุกคลิปเลยนะครับ1ฝุ่นตันนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยลองหาแปรงสีฟันนะครับเบื้องต้นนะครับไม่ต้องชุบน้ำยานะครับเพราะว่าก็ชุบน้ำยาปุ๊บเนี่ย ตัวข้างในเครื่องเนี่ยมันจะมีเม็ดดอทสำหรับสแกนหน้านะครับถ้าน้ำยาตัวนั้นเข้าไปปุ๊บเนี่ยทำให้เครื่องลูกค้าเสียได้นะครับหรือว่าใช้น้ำยาได้นะครับแต่ตอนปัดให้คว่ำเครื่องลงแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำยาเข้าไปนะครับ อันนั้นคือประเด็นที่1คือเสียงเบาแต่เครื่องนี้ผมตรวจเช็คดูแล้วนะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับว่า ตรงรูหูฟังนะครับ สะอาดมาก ไม่มีฝุ่นเลยนะครับไม่มีฝุ่นเลยแล้วก็พอผมโทรเนี่ยครับเนี่ยผมโทรนะครับ เนี่ยไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับแต่ผมเอาตรงนี้เทียบไว้ตรงไมค์ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับแต่พอเปิดโฟนปุ๊บ นะครับพอเปิดโฟนปุ๊บจะมีเสียงนะครับ แต่พอเป็น ตัวชุดหูฟังจะไม่มีเสียงนะครับทีเนี้ย คือหลักการก็เหมือนกับ iPhone ทั่วๆไปนะครับ iPhone 11 ที่ผมลงนะครับ ที่ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นนะครับก็คือตัว ลำโพงนะครับลำโพงชุดในนะครับมันเสียนะครับ ลูกค้าถ้าเป็นอาการไม่มีเสียงเลยนะครับ อย่าไปเสียเวลาปัดเลยนะครับปัดไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากว่า เสียงเบาเสียงค่อยเราค่อยปัดนะครับบางตัวปัดแล้วไม่หายก็คือลำโพงข้างในเนี่ยมันเสื่อม ลูกค้าถามว่าเอ้ยมันเสื่อมได้ไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่า อันนี้คือรูนะครับ เล็กๆเนี่ยคือรูลำโพงที่เปล่งเสียงออกมา พอเวลาลูกค้านะครับคุยเหงื่อนะครับจากหูเอยอะไรเอยฝุ่นมันเข้าไปตันนะครับพอมันเข้าไปตันเสร็จปุ๊บมันจะเข้าไปข้างในเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันก็จะไปทำให้ลำโพงด้านในช็อตได้นะครับทีเนี้ยตัวลำโพงเนี้ยมันไม่สามารถผ่ามาซ่อมได้นะครับมันก็ต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับ ทีเนี้ยราคาเปลี่ยนก็แต่ละที่ไม่เท่ากันนะครับ ถูกใจที่ไหนทำที่นั่นนะครับแต่โดยส่วนตัวทางร้านเราเนี่ยทำไมเราไม่แจ้งราคานะลงคลิปนะวันนี้เลยคือแจ้งไม่ได้นะครับเพราะคลิปอันเนี้ยจะอยู่ไปอีกยัน iPhone 12 อีก5 ปีเลยหมายถึงว่าตอนนี้ผมลงปี 2564 คลิปจะไปอยู่ยันปี 2569 สมมติว่าวันนี้ผมเปลี่ยนในราคา 3,000 บาท แต่พออีก2 ปี มันจะเหลือ 1,000 บาทนะครับเพราะว่าราคามันลงไปเรื่อยๆถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น การที่ผมไม่ลงราคาในคลิปเลยไม่ได้ผมอยากปกปิดราคานะครับแต่ราคาไหลนะตอนนี้ เครื่องยังใหม่ราคาแพงนะครับเราก็ต้องทำตามราคาไหลแต่พอวันหนึ่งราคามันลงนะครับราคามันลงเสร็จปุ๊บ มันก็จะถูกแต่ทีเนี้ยถ้าผมลงราคาคลิปไว้ลูกค้าย้อนไปดูคำพูดในคลิปผม เฮ้ยช่างสันติมันเคยลงไว้ต้อง 3-4 พันทำไมมันแพงจังเลยไม่ทำดีกว่าแต่เปล่าหรอกครับคลิปที่ดูแล้วตอนนั้นเป็นอีก2 ปีอนาคตถัดไปราคาอาจจะเหลือแค่1,000 บาทนะครับ แล้วลำโพงที่ผมใช้นะครับผมจะเน้นเสมอเลยนะครับว่าผมจะใช้เป็นอะไหล่แท้แกะเครื่องเท่านั้นนะครับนี่นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าที่ดูอะไหล่เป็นนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ จะรู้เลยว่าเป็นอะไหล่แท้ 100% นะครับเพราะฉะนั้นอะไหล่ตัวนี้ ผมจะใช้เป็นอะไหล่แท้เท่านั้นนะครับทีนี้หลักการมันก็เหมือน iPhone 11 นะครับก็คือไม่มีอะไรครับแค่เปลี่ยนลำโพงชุดนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับผม อันนี้คือลำโพงนะครับ ลำโพงตัวชุดที่ติดกับเครื่องมานะครับจะเห็นนะครับตรงนี้จะเป็นรูหูฟังนะครับแล้วตัว ลำโพงชุดนี้จะเป็นชุดที่ติดกับเครื่องมานะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับนี่นะครับภายในจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะสังเกตดูได้นะครับว่าลำโพงที่เราใส่เข้าไป นะครับเห็นไหมครับ จะเป็นลำโพงนะครับแท้นะครับเป็นลำโพงแท้แกะเครื่องนะครับ 100% นะครับผมถึงได้บอกว่าทำไมผมใช้อะไหล่แท้เพราะหนึ่งเลยคุณภาพนะครับ มันจะดีกว่าอะไหล่เทียบนะครับแต่ทีนี้มันก็อยู่ที่งบประมาณของคุณลูกค้านะครับ ว่าจะเลือกแท้หรือเลือกเทียบนะครับเดี๋ยวผมนะครับ บัดกรีออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนเข้ามาเลยครับ ตัวนี้จะเป็นผมอาจจะต้องใช้กล้องส่องนะครับเพราะว่ามันเล็กนะครับ งานออกมาได้สวยงามนะครับ นี่นะครับพอเรา บัดกรีตัวเก่าออกมานะครับ ตัวที่เสียนะครับแล้วเราก็จะใส่ คือหลักการง่ายๆนะครับมันใช้เป็นตัวสายแพรนะครับบัดกรีนะครับขั้วบวกขั้วลบเห็นไหมครับ เข้าด้วยกันอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็ใช้นะครับเดี๋ยวเราบัดกรีนะครับขั้วบวกขั้วลบเข้าด้วยกันนะครับ อะไรลูกค้าจะไม่เห็นนะครับแต่ผมให้ซูมมาใกล้กันเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปเลยนะครับ หลังผมบัดกรีเสร็จทุกครั้งนะครับผมจะใช้น้ำยาเช็ดทำความสะอาดนะครับคืองานผมจะเน้นมาตรฐานเลยนะครับก็เดี๋ยวเราประกบหน้าจอไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คืออันเก่านะครับนะอันเก่าก็จะมีนะครับ คราบ ด้านในนะครับเห็นไหมครับไม่รู้ลูกค้ามองเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ยเป็นคราบ ขี้ฝุ่นขี้ดินนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ ก็เสียนะครับตัวนี้ นี่มาเดี๋ยวเรามาดูกันประกอบนะครับแล้วเรามาเทสกันนะครับว่าจะใช้งานได้ปกติไหมครับ มาเดี๋ยวมาดูเลยกันเลยครับ เราก็มาเทสกันดูเลยนะครับว่าเสียงกลับมาดังเหมือนเดิมไหมนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงไมค์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงไมค์นะครับ ไม่รู้ว่า ดูตรงไมค์ ได้ยินไหมครับ ได้ยินนะครับ นี่นะครับหลักการมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ สำหรับงานซ่อม iPhone ผมจะบอกลูกค้าเสมอว่าหลังๆมาที่ผมไม่ทำคลิปอะไรตอนนี้เพราะลูกค้าเราเยอะมากครับเยอะจริงๆแล้วด้วยความที่ว่าผมกับน้องชายผมต้องซ่อมเองนะครับเราไม่ได้ทำกันหลายคนนะครับเราเน้นคุณภาพครับเดี๋ยวลูกค้าบางคนบอกเอ้ยทำไมพักนี้ลงคลิปนานๆลงทีไม่ใช่นะครับที่นานๆลงทีไม่ใช่ไม่มีงานนะครับแต่ทำไม่ทันนะครับก็ตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรก็อย่างที่ผมบอกนะครับลำโพงเสีย ส่วน อีกประเด็นหนึ่งนะครับก่อนจบคลิปนะครับอีกประเด็นหนึ่งก่อนจบคลิปเดี๋ยวลูกค้าหลายคนจะสงสัยว่า ลูกค้าสับสนนะครับเกี่ยวกับ ลูกค้าโทรมาถาม ให้ดูนะครับเนี่ย ให้ดูนะครับ เกี่ยวกับการสแกนหน้านะครับ เนี่ยผมสแกนดูรอบหนึ่ง นี่นะครับ เกี่ยวกับการสแกนหน้านะครับ ปกตินะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนตัวลำโพงนะครับส่วนลูกค้าบางคนสับสนบอกว่าเนี่ยโทรถาม บางที่บอกถ้าเกิดเปลี่ยนชุดลำโพงตัวนี้มันสแกนหน้าไม่ได้ จริงครับถ้าเกิดในกรณี คุณเปลี่ยนใช้แพรดอทที่ติดมากับ ลำโพงที่เราซื้อมาใหม่ไม่ได้ติดเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นเวลาการเปลี่ยนลำโพงผมจะใช้แพรเดิมของเครื่อง มันจะสแกนหน้าได้ปกตินะครับมันจะไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลยสามารถใช้งานได้ปกตินะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมก็ต้องมาติดซีลกันน้ำนะครับ แล้วก็จะถ่ายรูปนิ่งเก็บไว้ส่งงานหน้าเพจอีกทีหนึ่งนะครับก็ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับไม่มีอะไรก็ฝากไว้นะครับก่อนจบคลิปนะครับสำหรับงานซ่อม iPhone นะครับ iPad MacBook นะครับสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 915619 นะครับผมช่างสันตินะครับยินดีตอบนะครับจะซ่อมหรือไม่ซ่อมไม่เป็นไรนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ถ้าลูกค้าต้องการคุณภาพนะครับ ราคาเราจะไม่ได้แพงหรือจะไม่ได้ถูกนะครับเพราะว่าถ้าราคาถูกเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะเอาของลูกที่มีคุณภาพนะครับมาขายให้กับลูกค้าหรือว่า มาบริการให้กับลูกค้าได้นะครับอันนี้ฝากไว้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากโทรมาถาม อยากโทรมาสอบถามข้อสงสัยการใช้งานอะไรครับโทรมาได้นะครับอันนี้นะครับก็เป็นคลิปของ iPhone 12 ซึ่งทำไมผมทำ iPhone 12 ซึ่งเพราะว่า iPhone 11 ผมซ่อมเยอะมากนะครับผมซ่อมหลายร้อยเครื่องซ่อมเยอะมากจากคลิป EP ก่อนหน้านั้นที่ลูกค้าเข้าไปดูกันหลายหมื่นคนแล้วตอนนี้นะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ ผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับสวัสดีครับ